For the Good Health เพื่อสุขภาพที่ดี สารคดีเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพดำเนินการตามแนวนโยบายของมหาวิทยาลัยขอนแก่นในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาคมของมหาวิทยาลัยและประชาชนในชุมชนรอบข้าง อาหารเป็นพิษ คุณผู้ฟังคะเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะเคยมีอาการท้องเสียกันมาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งการท้องเสียนั้นอาจจะมีได้หลายสาเหตุ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับอาการอาหารเป็นพิษกันค่ะ สำหรับอาการอาหารเป็นพิษจะมีอาการถ่ายเหลวสาเหตุเนื่องมาจากการกินอาหารที่ไม่สะอาดเกิดขึ้นจากเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Staphylococcus อาหารเป็นพิษตามความหมายดั้งเดิมหมายถึงโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย Staphylococcus เพียงตัวเดียวเท่านั้นแต่ปัจจุบันเราหมายรวมไปถึงอาการที่เกิดจากการกินอาหารที่ปนเปื้อนเชื้ออีโคไลอีกด้วย อาการท้องเสียที่เกิดจากอีโคไลเป็นอาการท้องเสียที่พบได้บ่อยที่สุดในผู้ป่วยที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเช่นจากการกินอาหารทะเลส้มตำขนมจีนเหล่านี้เป็นต้นคนที่ได้รับเชื้ออีโคไลพร้อมๆกันอาจจะไม่เกิดอาการท้องเสียหมดทุกคนก็เป็นได้นะคะ อีโคไลเป็นแบคทีเรียรูปแท่งย้อมติดสีแกรมลบซึ่งมีสารพิษทำให้เกิดอาการท้องเสีย อีโคไลมีสารพิษ2ชนิด ชนิดหนึ่งเป็นสารที่มีโมเลกุลใหญ่และถูกทำลายให้หมดไปด้วยการทำให้อาหารสุก แต่อีกชนิดหนึ่งที่ผลิตออกมาพร้อมๆกันนั้นมีโมเลกุลที่เล็กกว่าและเป็นสารทนไฟที่ไม่สามารถทำลายได้ด้วยความร้อน สารพิษทั้งสองชนิดนี้มีผลทำให้ท้องเสียเช่นเดียวกัน ดังนั้นหากอาหารปนเปื้อนสารพิษเหล่านี้แล้วไม่ว่าจะทำให้สุกก่อนหรือไม่ก็จะไม่มีทางทำลายสารพิษของมันให้หมดไปได้มีทางเดียวที่จะป้องกันได้ก็คือคุณผู้ฟังควรจะทิ้งอาหารนั้นไปซะอาหารเป็นพิษมักจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากที่ร่างกายของเราได้รับเชื้อแบคทีเรียเข้าไประยะเวลาจากการกินอาหารที่ปนเปื้อนแบคทีเรียตัวนี้จนกระทั่งเกิดอาการนั้นอยู่ระหว่าง 1-6 ชั่วโมงและระยะที่มีอาการก็เป็นระยะเวลาไม่นานนักนะคะนั่นก็คือประมาณ 10 ชั่วโมงค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์นิตยสารหมอชาวบ้านในคอลัมน์เรื่องน่ารู้ ติดตามสารคดีเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ For the Good Health เพื่อสุขภาพที่ดีได้ใหม่ในครั้งต่อไปที่คลื่นวิทยุแห่งนี้สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นมหาวิทยาลัยแห่งสุขภาวะ